ครับวันนี้ก็จะผ่านบริเวณเขาทะลุนะครับผ่านไปยังบริเวณพื้นที่ต่างๆนะครับเมื่อผ่านไปเข้าที่ละอุ่นแล้วก็จะต่อด้วยขอบคุณมากแล้วก็จะมีการขึ้นไปบรรเลงชื่อบนเวทีครับตรงนี้เดี๋ยวให้กับน้องอุ้มนะครับทีมงาน พิธีกร ภาษาต่างประเทศนะครับได้มาทักทายได้มาพูดคุย
Chumphon Province to Ranong Province for the opening ceremony will begin at 8:30 o'clock.
นะครับไม่มากสำหรับการให้นักกีฬาขึ้นไปนะครับ รถจักรยานแสดงให้กับมานะครับ แข่งได้ที่เดียวผมจอดกัน ที่ ตอนนี้ท่านผอ.เมธาครับว่าอยากจะพิสูจน์ว่าท่านพิธีกรออกลูกเป็นลิง วันนี้ก็มารายงานตัวนะครับ จักรยานสวยหมวกสวยชุดสวยนะครับนะจาก 1,500 เสื้อผ้า ชุดนะครับลดอีก 450,000 อ้าว ใครคิดได้ไปดีหงายท้องเลยครับนะเป็นโอ้นะครับ 3-4 แสนนี่ยังบรรดาผู้สื่อข่าวบรรดาหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มาร่วมในขบวนนั้น แล้วก็นอกจากนั้นเมื่อวานนี้ ในระหว่างเส้นทางบรรดาพี่น้อง ค่ำคืนที่ผ่านมาก็ ท่านนั้นก็ให้กำลังใจครบครับ6หมายเลขครับ ไม่ใช่ปัญหาตั้งแต่สมุทรสงครามมา เสื้อสีขาวแขนสีเขียวครับ แขนขวาพร้อมแข็งแรงครับ
Is รู้ใจ .com team from Thailand.
มาอีกหนึ่งสโมสรมาอีกหนึ่งทีมครับกับรู้
Valentine Midday from France. Marcus Hudson from Great Britain.
เฉลิมพล กล้าหาญ ธนพล แสงอำนวยผล and เทิดเกียรติ บรรจงชีพ
รวมเอาบรรดานักกีฬาไม่ว่าจะเป็นจากการโชว์ฝีไม้ลายมือให้เราได้ประทับใจหน่อยครับรู้ใจ .com หมายเลขดังต่อไปนี้ครับฟิชเชอร์แมน
ซึ่งแรง and วิทูลตลอดไทย
ก็ภาคใต้แต่ว่ารวมมัดใจเอาไว้เป็นหนึ่งเดียวครับ Fisherman Friend ครับ ในชุดเสื้อโอ้วันนี้ชูกำปั้นครับวันนี้บอกสู้ตาย มองตาก็รู้ใจครับ มาแล้วอีกหนึ่งทีมครับนะในชุดเสื้อสี
ENKKU team they are consist of กิตติคุณ ลิ่มสุวัฒนาพงศ์ เสรี เรืองสิริ วุฒิ ลิ่มสุวัฒนาพงศ์
กันเลย ชูมือขวาครับแม่ มีสอง stage มีสองช่วงด้วยนะครับสำหรับการปีนเขาในวันนี้
All Star Thailand มนตรีธีรคีพ ณัฐพล จำชาติ and ทักแก้วน้อย
สี่หมายเลขบอกว่าไปได้ครับวันนี้อเล็กอาริยะบอกว่าเพราะว่าเป็นเส้นทางปีนเขาที่เขาชอบมากนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับวันนี้ได้โอ้โห มาแล้วหมายเลขดังต่อไปนี้
Valencia Cycle
เรียกว่ารวมเอาบรรดานักปั่นบุญครับ ขอให้ได้ขอให้โดนและทำให้สำเร็จ
5,000เอ้ยไม่ใช่ดิ8,000 8,000 8,000เดียวเลยเอาแค่นั้น
ทีมต่อไปมาแล้ว กับบรรยากาศการแข่งขันใน stage ที่ 4 ครับ ชุดสีดำเหมือนกันครับทีมอะไรเอ่ย
and สมบัติ ธุรกิจบุญรัตน
นำโดยพี่ใหญ่นะครับเมื่อวานนี้นะครับรณชัยครับ แล้วก็รวมไปถึงครับ ไม่เกิน 23 ปีทีมเดียวของประเทศไทยต้องให้กำลังใจครับวันนี้ แล้วก็
สุรนาถคงสุข and ยุทธนามโน
เป็นทั้งนักกีฬาทีมชาตินะครับนักกีฬา อดีตทีมชาติไทยครับ ขอให้คุณโชคดี stage quarantine ครับ
Daniel Bichmann from Germany, Lucas Carstensen from Germany, and Charles Kagimu from Uganda.
ต้องบอกว่าเป็นของแท้ครับท่านผู้ชมครับนะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งกายและหนึ่งในนั้นเสื้อสีชมพูนั้นตอนนี้ เป็นผู้นำเวลารวมหรือ GC นะขอกำลังใจนะครับปรบมือดังๆครับขอบคุณครับทีมจากต่างประเทศจากประเทศเยอรมนีครับ
Please give a big round for Frederick Chan.
สวัสดีครับ Okay. First of all, I would like to thank everybody here for your hard work, not only the last 3 days, but for a long time to prepare for this. You have very good procedures, and everybody dedicate and work hard to limit the spread of the COVID-19 virus. That's why Thailand is one of the most safe country in the world. Yeah. I think your hard work actually deserves this. And also, the Thai Cycling Association, under the leadership of General Decha, has almost a miracle because this is now the only race this year in Asia. This is the only international UCI international race in Asia. It's not so easy. Under such a difficult time, Thailand still maintain a safe country, and the Thai federations did a very hard job to bring us this race. I therefore, I must thank everybody here, okay, and I hope that Thailand will continue to be a sample for all other countries, not just in Asia, but also in the world, that how to protect their people from the virus. Thank you very much. ขอบคุณครับ
ครับจาก speech หรือ
ได้ลงนามถวายพระพร
กนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยาม
สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน กับผมมีความยินดีว่า The Princess มหาจักรีสิรินธรคัพคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร การจัดที่อยู่ในท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคโควิด แต่ในประเทศไทยของเราในด้านสาธารณสุขนั้น ได้มีมาตรการการป้องกันของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ที่ได้ยึดจัดแข่งขันครั้งนี้ นับว่าเป็นวาระอันสำคัญยิ่งอีกประการหนึ่ง
ท่านผู้มีเกียรติครับ ปรบมือขอบคุณดังๆโดยอวยพรให้นักกีฬาเจ้าหน้าที่ทีมงานทุกคนนั้นแจกกันดอกไม้ครับโล่ขอบคุณครับ ที่เรามีน้ำใจให้กัน คน ที่เรานั้นนะครับคนชุมพรเรานั้นมีน้ำใจให้กับทีมงานของทางสมาคมของการแข่งขันในรายการทัวร์ในปีนี้นะครับเสื้อสีเขียวนะครับสีชมพูสีขาวจุดแดงครับ เพื่อเป็นการต่อยอดเติมเต็มให้กับน้องๆยังเป็นบุคลากรที่ดี เป็นผู้ที่ดีๆที่เป็นสัญลักษณ์ของทางชุมพรครับน้ำใสใจจริงที่เรามีครับท่านผู้มีเกียรติครับความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากการร่วมไม้ร่วมมือทุกภาคครับขณะนี้ทางท่านประธานพิธีรองผู้การต่างๆนะครับก็ได้เดินทางมาที่บริเวณพื้นที่ครับที่เดี๋ยวต่อท่าทางที่เราจะข้างหน้านะครับ
แล้วนะครับกล้องนี้นะครับครับหนึ่งสอง
ที่นักกีฬาก็ได้ทดสอบ ความแข็งแรงกันมา
ครับนะครับ
ร้อย นี่มาทั่วประเทศหรือไง ทั่วประเทศเหรอ
ไม่ทำไม ระวังระวัง มันแตกต่างกันเยอะ
บังหน้าแดง
แต่ช่วงที่เปิดเพลงบางทีดีเจก็นั่งก้มหน้าก้มตานะคะทั้งไลน์ทั้งเฟซหัวชั่วโมงด้วยงานเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตค่ะ เป็นกำลังใจให้กับสตรีกันหน่อย
เออผมว่าเอาของมันโอเคกว่า เรื่อยๆนะ ขวา กลัวเลี้ยวอ่ะ service service โอ้ยน้อง โอ้โห ระวังระวังระวัง ระวังระวังเอาไป อ๋ออันนี้พวกทีมเขานี่
Continental Team Thailand.
รางวัลผู้ชนะเลิศประจำ stage ครับวันนี้ได้แก่สิบโทสราวุฒิ สิริกีฬาทีมชาติไทยครับและเขาได้รับรางวัลช่อมะกอกครับนี่คือรางวัลเชิดชูเกียรติเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยยุคกรีกโบราณครับกำลังใจจากท่านผู้ชมด้วยเสียงปรบมือครับสำหรับผู้ที่ชนะเลิศเก่งที่สุดในวันนี้
From All Star Thailand, Thailand.
รางวัลเจ้าความเร็ว
I would like to call upon Mr. Anupap Radkwan, Deputy Governor of Rayong Province, to take a photo with the rider.
ได้รับเกียรติจากณัฐพล จำชาติครับวันนี้รางวัลเจ้าความเร็วเราเห็นนักกีฬาไทยของเรารับไปแล้ว2รายการครับคราวนี้อายุไม่เกิน 23 ปี
สมบัติฉ่ำแสง Deputy Commander of Ranong Provincial Police Station, to take a photo with the rider.
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญตำรวจภูธรจังหวัดระนองครับได้รับรางวัลเจ้าภูเขาสราวุฒิสิริรณชัย
I would like to call upon Lieutenant
ท่านพันโทสิทธิชัยบำรุงเขตเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหาร
Continental Team Thailand. And I would like to call upon medical physicians of
รณชัยกับรางวัลเจ้าภูเขา KOM 2
And I would to come up and take a photo with the rider.
กับช่อดอกไม้นะครับสีสันแห่งชัยชนะร่วมบันทึกภาพกับท่านบุญชัยสมใจท่านนาย
จิราวัฒน์เจริญนิธิโภคิน The
พระราชทานแล้วก็รวมไปถึงการเป็นแชมป์ในรายการนี้ของเขาจะสร้างผลนายกเทศมนตรีเมืองระนองร่วมบันทึกภาพให้กับนักกีฬา
Nations and Continental Team Thailand. And I would like to call upon
คะแนนรวมครับผ่านไปแล้ว4 stage ครับเขาจะได้รับเสื้อสัญลักษณ์สีเขียวพร้อมช่อดอกไม้สิบโทสราวุฒิสิริรณชัยครับและในโอกาสร่วมบันทึกภาพและแสดงความยินดีเป็นผลงานอันยอดเยี่ยมจริงๆของไทยทีมเดียวในประเทศไทยครับที่กำลังจะไปสร้างผลงานในระดับโลกต่อไป
And I would like to call upon Mrs. of Thailand, Ranong Province, to come up on the stage and take a photo with the rider.
เสื้อสีม่วงสัญลักษณ์ของนี่แหละครับสง่างามและสมควรจะได้รับท่านอุไรวันจันลาภผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยครับจังหวัดระนองร่วมบันทึก
I would like to call upon Mr. Suvit Laksha, President of Ranong Provincial Administration Organization, to come up and take a photo with the rider.
เขาดังนั้นรางวัลผู้นำเจ้าภูเขาจะได้รับเสื้อลายจุด รณชัยครับ โดยมีชีวิตวิถีใหม่ รู้จักแพ้รู้จักชนะ รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน และในโอกาสต่อจากนี้ไปขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านโชตนรินทร์เกิดสมรองครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ อยากจะต้อนรับและขอบคุณทุกๆหน่วยงานครับ 219 กิโลครับภูมิสุราษฎร์ธานีในเวลา 14 นาฬิกา 24 นาทีครับ ขอบคุณทุกๆหน่วยงานครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ